ฮะ
อย่าไปลูก
สวัสดีค่ะรัตตี้จ้ารัตตี้พากินพาเที่ยว วือนี่สิพาไปกินหยังมาเตี้ย หอยคางต้มแล้วเอามาย่างนะจ๊ะแซ่บแซ่บหอมหอมเด้อ
ยังยังใจยัง
พร้อมกับ
ยังละเก็บแต่
อยากกิน เห็นญี่ปุ่นเขากินคือสิแซ่บหอยนางรมย่างไหมจ๊ะเอามาย่างได้จ้ะเด้อ มากินสดๆได้จ้ะมีสามชนิดนำกันได้จ้ะเด้อ
เอาชิ้นเล็ก
หอย หอยนางรมอันนี้ของ
ให้มันเป็นชิ้นเล็กนะ
อ่าฟินแลนด์ไอริสแล้วก็โอ๊ยลืมอีกอันนึงลืมอย่างบุเดี๋ยวสิย่างสุกินได้จ้ะเด้อเดี๋ยวสิบอกว่าอันใดแซ่บมันสิมีแตกต่างกันได้จ้ะเด้ออันนี้ มันหน่วยยาวๆหน่วยปอมๆหน่วยพอดี <laughs> มากินกันเลยจ้ะเด้อย่างย่างเป็นบางส่วนแล้วก็มี ย่างหอยนางรมด้วยจ้ะ ย่างอย่างละตัวก่อนเนาะ ย่างชนิดละตัวก่อนลองเบิ่งนะจ๊ะเนาะ
อืมน่ากิน
พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา
เอาอะไรขึ้นมาดู
กระเทียมโทนน้ำจ้ะ ได้กระเทียมโทนมาด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา
ลองกินเลยนะ
ปั่นเองแซ่บๆนะจ๊ะ
อย่าลืมถ่ายคลิป
ผักเขากับบะมี่อย่างไรจ้ะสตอ ถั่วแตง ย่างไปกินไปได้จ้ะเด้อ จะลองดูนะคะ โอ้ยอีกอย่างหนึ่งจ้ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ แซลมอนดองซีอิ๊วจ้า มา มื้อนี้อาหารทะเลได้จ้ะเด้อ ร้อนก็จะทนเด้อจ้ะ
อันนี้อะไร
เพื่อความอาริดอร่อยของเรา ย่างไปกินไปเนาะจ้ะเนาะ หอมหอมเลยจ้ะเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ พอแล้วเนาะ
อร่อยไหม
อย่างเพราะมันหอมหอม
อร่อยไหม อร่อยเนาะ เหรอ
อืม หอยโน่นหอยนี่ หอยนางรมขึ้นไปอย่างนึงจ้ะเนาะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยไหมคะคุณลูก แซลมอนดองซีอิ๊วอร่อยอร่อยเลยจ้ะ ติดใจเลยนะคะ
อืมฝนตก
อย่าเพิ่งตกนะจ๊ะ
อืมตกแล้ว
ตกแล้ว
โอ้ยอย่าเพิ่มตกกินก้อนกินก้อน
ลงเม็ดแล้ว
ลมลมบ่อยๆดีอยู่
อืมเดี๋ยวสรุปไป
กระดาษลูก
ไว้โทรศัพท์
อ๋อโดนโทรศัพท์ด้วยเหรอ
ก่อนกิน <laughs> จะแก้ว โอ้ย เย็นสวย ลองกันนะ อันนี้หอยคางได้จะเด้อแซ่บๆเด้อ จัดการ มือเลยได้จะเด้อเอาพี่จันย่างเลยเหรอ
อืม
อืม
เช็ดดู อืมเอาเช็ดมานะ
อืม แบบ
ฝนตกเท่าไหร่เม็ดแล้ว
แซ่บคักจ้ะ
อืม เฮ้ย
เว้ย
อืม
แม่ม
แม่นน่ะ
กระเด็นมาถึงนี่เลย
เป็นไรอ่ะ
น้ำหอยนางรม
แม่ม
เอา แม่นมา
เต็มโทรศัพท์เลย
เต็มหน้าป้าจันเต็มหน้าป้าจันเลยพี่ <laughs> หัวลอยอีก <laughs> พุ่งมาอย่างกับน้ำพุเออฝนตกก็ตก
โอ้ย อุปสรรคหลายเด้อเนาะจ้าบ่นี้
ฝนก็ตก
อันเป็นกำลังใจให้รัตตีเด้อเด้อจ้ะเด้อ
ลัตติพากิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้รัตตีเด้อเด้อจ้ะเด้อ
ลัตติพากิน
อุปสรรคหลายไปไหนจี
ถึงหอยนางรมแตกก็พอกัน
แตกแตกเลย
ฝนก็สิตก
ตกแล้วแต่ว่ามันเพิ่งเพิ่งย่อย
ต่อ
พุ่งกับพุ่งพักพุ่งแนวเลย
ฝนตกแล้วเนี่ย
อืม
เอ้า
ครับ
ตายแล้ว
แล้วแล้ว
อะไร
อืม
เออฝนตกแล้วเหรอ อืม อืม
อ่าลูก
เดี๋ยวไป โทรศัพท์มันกันน้ำไม่เป็นไรหรอก
ไหนลูก
ฮะ
มันอ่านแล้วมันก็สูงอยู่นะแต่เนาะ
อืมครับครับ
อืม
มันอร่อยไหมพี่เจ
อร่อยลูก
เหรอ
อืมมัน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 แข็งมันหนึบหนึบมันแข็ง มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนที่เรายังไม่ดอง
ถ่ายมันเย็นก็ได้จ้ะเดี๋ยวสิล้อมือหอยนางรม
อยากลองกินหอยเนี่ย
กินที่ลูกกินเลยนี่มันมีย่างแล้ว
หอยอะไรอ่ะ
ย่างเลยหอยคาง
หอยคางลูก
รสชาติเป็นรสชาติเป็น
ป้าแดงเอามาให้ อร่อยมากเลยต้องชิมดูเองลูกถึงจะรู้
เขาต้มสุกแล้วเนาะแล้วก็มาย่าง
นี่
หยิบให้หน่อย เอาชิ้นเล็ก
อืม
ลองจิ้มน้ำจิ้มดู
ลองดู
มันจากทะเลไหม
ไป
มันมาจากทะเลไหม
ใช่
พัด
ฮะ
ใช่
หอยทะเลลูก
ใช่ไหม อืม
อือหือ
อืม
อืมฝนตก
อืมมันมีน้ำพร้อมด้วยจ้ะ หอยนางรมเนี่ย
ให้กินแบบสดๆเหรอเม
ไม่มันมันมันมีย่างแล้วลูก
ปกติเขากินสุกแต่เราไม่กินย่าง
ลอง ลองกินน้ำมันลองดูสิ
มันเค็ม
อืมอร่อยนะลูกนะ
เค็มไหม
นัวๆมันไม่ผ่าน
เพราะว่ามันเป็นน้ำไง
อืมเราจะสุกเหรอ อ่ะแล้ว
สุกแล้วก็กินเลย เอาไปย่างอีกหน่อยไหม
ก็มันยังไม่สุกเลย
โอ๊ยใจลูก
หอยตัวละเท่าไหร่ หอยตัวละเท่าไหร่
ได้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 
มีหอยตัวละเท่าไหร่
เอาอีกตัวละ
หึ
ตัวเท่าไหร่ไม่รู้
ตัวละเท่าไหร่
ตัวละห้าสิบหกสิบนี่เลยลูก ผมขอกระดาษให้หน่อยค่ะ มันจะตก
ฝนก็จะตก เนาะ
อุปสรรคหลายแท้
เห็นมันกินคือเสียบแท้ก็เป็นอย่างดอกตกหน่อยๆแต่ดิบเพิ่นก็ยังกินดอกเนาะ
เอาอีกไหมเอาข้าวไหมเอาข้าวนี้ไหม
หืม หืม
เอาไหม
มันสุกหลายตัวเลยดิ หน้ามันเนี่ยคือแสบสุดโอ้ฮอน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 
อันนี้แค่ลองกินครั้งแรกนะ
อันนี้ผ่านอยู่
เฮ็ดหยังบุ
หืม
อันนี้ผ่าน
<laughs> เห็นเขาย่างอยู่ญี่ปุ่นไหมอยากไปกินอยากไปกิน
จะได้เฮ็ดมาอย่างกินเองบ่
น้ำมันไหลอ่ะ
หอยนางรมย่างไหม
น้ำมันไหล
อืมมันมีน้ำเลย
เอาเอาเอา
ตายละ
โอ้ยน้ำจิ้มก็แซ่บเพราะน้ำจิ้ม
หอยหอยไม่สู้ปลาแซลมอนอ่ะปลาแซลมอนอร่อยกว่าเยอะ
เหรอ
อืม
ประจันชอบ
เหรอ
อ่าอร่อย
ป้าจันเอากระเทียมใส่ในนี้หน่อย ปลามันชิ้นใหญ่มาก
อืม อืม สุกแล้ว
ฝนตกแล้วมีว่ายตายพี่น้อง
เงียบแล้ว
มีคนไหนว่ายตายพี่น้อง
พี่จันเอาสุกแล้วเนี่ยเอาเอาไหม ยัง
เอาก่อนเลยล้างไว้
เฮ้ยน้ำมันเยอะมากเลยอะ
ล้างไว้นั่งก่อนเลย
หยุดคลิปแล้วเหรอ ไม่ถ่ายแล้วเหรอ
ยัง
เดี๋ยวมันดับหน้าจอนี่ก่อน
อ๋อหน้าจอมัน
ย่างอีก
น้ำน้ำหอยลงบุ
กินไปย่างไป
น้ำหอยกระเด็นใจ
ตาย ไม่ต้องสุกหลายนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมันหดเนาะ โอ้ยตัวนี้เนี่ย
จะกินดิบๆเข้ากับกินหรอกมันโดด
แม่นอยู่ อู้แต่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 
ให้มันฉ่ำๆน้ำ
ให้มันฉ่ำๆน้ำถึงจะอร่อยนะลูกเนาะ
เวลา จะแห้งๆไปก็ไม่อร่อย
ค่ะ
ลูกบอกให้มันฉ่ำๆน้ำนะ ตัวนี้ก็พอละ
ว่า เอากระเทียมใส่ให้หน่อย
พอแล้ว
เยี่ยม
อืม ลองดูแล้วจ้ะเนาะ ไม่ลองไม่รู้เนาะ ตักซีฟู้ดใส่ไปในจ้ะนี่ได้แล้วค่ะ
ซีฟู้ด
เอา ราดไปเลยจ้ะ ราดซีฟู้ดไปเลยค่ะ จะลองแล้วนะคะ ตัวแรก
หนึ่งสองสาม
โอ้ my god แต้มแต้มอยากถ่ายด้วยเหรอ
อืม อร่อยมาก
อย่าแตะแต่เข้าก่อน
โอ้ยแซ่บคักจ้ะ แซ่บ
ไม่แตกว่าอยากเข้ากล้องน้ำ
ได้รสชาติหอยนางรม
แต้มแต้มอยากกินด้วย
อืมแต้มๆ อย่าเพิ่งกินนะลูก ต้องเอาแบบ เอาอันนั้นใส่น้ำไหมจ้ะเอาน้ำไหม น้ำมันหวานหวาน บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องบ่สุกสุกหลายเลยจ้ะเด้อ เพราะมันสดน้ำไปน้ำเนาะ
ใส่น้ำจิ้มเยอะ
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเนี่ยอืม อืม หวาน อืม
คนยังกินไม่เสร็จเลยมดมาแล้ว
อืม เขามีนั่นอยู่ด้วย
เรื่อง
เนาะ
เรื่อง
อิหยังก่อน อันเอ้ากล้องรับแหมคือเป็นจั่งซี้
ๆมันดับแต่มันถ่ายอยู่
แข็งแรงแงอยู่ มันแข็งแหมจ้ะ โอ้ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ อุปสรรคเยอะ <laughs> อุปสรรคเยอะเอาจับกล้องตรงๆ
ฝน ฝนก็จะตก
คนก็จะตก หาหางกระสับ
หืม อืม
ฉันได้ซิมแซลมอนอยู่เพิ่นว่าแซลมอนดองซีอิ๊วแซ่บแซ่บว่าซั่นจ้ะ
อืม
อืม
เออไหม มันก็อร่อย
มันอ่านเพราะอะไรจ้ะดู
ประมาณ
แต่ว่าเขาต้องดองค้างคืนหรือเปล่าหรือว่าดองกี่ชั่วโมง
ดองสามชั่วโมงก็พอแล้วลูก
ถ้าลองนานกว่านี้มันน่าจะอร่อย
เออ
ใช่ไหมเดี๋ยวเราเอาไปไว้ค้างคืนอีกลูก
ลองทำไปเยอะ ลองค้างคืน
จะทำอีกเหรอ
กินกินไม่หมดก็แต่ดองไม่ได้ลูก
แล้วแม่บอกว่าใส่ตู้เย็นไป
เหรอ
อืม
อืม
อืมพี่แตนจะมากินหอยลองหอยนางรมเดี๋ยวเอาไปกินน่ะ ต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ อย่าให้เขาหลอกได้
มีฝนตกแล้ว
รอจอเขาเปียกอ่ะฝนตกแล้ว
ตกหน่อยๆดอก
มีกล้องมันเอียง
ไม่เป็นไรลูกตอนนั้นยิ่งเอียงกว่านี้อีก
มีต้องขยับด้านล่างนะ
ไม่เป็นไรพอแล้วลูกพอแล้ว
แต้มแต้มอยากกินเหรอ เอาไม่เห็นแต้มแต้มเลย
นะ
เอาอยากเข้าเฟรม
แต้ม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 ก็อยากเข้ากล่อง
<laughs> อยากเดินผ่าน
เดินผ่านกล้อง
อืม แซ่บ
มันเป็นอะไร อะไร
อืม
อร่อยไหม
แซ่บ อยากจะกินแซลมอน แต่หอยนางรมอย่างเป็นหอยนางรมอย่างได้ปะเนี่ย โอ้หอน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  ซื้อมาสามชนิดนะจ๊ะ แซ่บทุกอย่างแจ็คว่าชนิดใดเป็นชนิดใดแต่ตัวยาวๆเนี่ยจ้ะ ของฟินแลนด์มั้ง แซ่บหวาน กว่าหมู อืม อันนี้ตัวน้อยๆนะฮักนะฮักจ้ะ
เดือดอ่ะ
น่ารักแต่ก็แซ่บคือกัน กินกินไปกินมากินไปหัวจากเอื่อยเอื่อยกับแซ่บแซลมอนเพราะเอื่อย ตัวน่ารักน่ารัก ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป อืม อืม
โอ้ย
อืมอืมอืม
หอยอ้า หอยอ้าปาก
พอแล้วพอแล้ว มันมีน้ำอยู่ข้างในน้ำไหม
อืม อืม
น้ำไหมหวานหวาน พอแล้วตัวนี้ก็พอแล้ว อยากหอยค้างตัว เดี๋ยวมันสุกเล็กน้อยกัน
ให้ไปจ้ะ
แสบไปจ้าร้องไปจ้าได้ตาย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  ตัวนี้พอละ น้ำเฮีย
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามันอาได้ก็พอละจ้ะ ตอนมันสุกหลาย เดี๋ยวตัวนี้ ย่างหอยคางตัวมัน
ตัว ตัวสุดท้าย
หอยคางแซ่บแซ่บเลยจ้ะนี่
ตัวสุดท้ายนะ
ต้มเดี๋ยวเอามาย่างอีกเสียบมาย่าง คือหอยอันนั้นบ้านห้องไหมจ้ะ หอยยังกว่า
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ไหมจ้ะ คือหอยเชอรี่บ้านเฮาแซ่บเลยจ้ะเด้อ โอ้ เอามา สวัสดี ภูมิใจนำเสนอเลยจ้ะเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> กินไปบอกไปคุยไปเด้อจ้ะเด้อ
ระวังหอยมันระเบิดนะ
โอ้ กินโดนจักหน่อยเลยจ้ะมื้อ กินบรรยากาศนอกบ้าน ชิวๆกันสามคนกับใหญ่กับหลักกับลูก <laughs>
อยู่ในบริเวณบ้านนี่แหละ กลับมาลูก อืม สลายเบิดกับหมอง
อืม
สลายเบิดกับหมองด้วย <laughs> สลายหมดเลย
ฮะ ต้องเอาไปดองคืนหนึ่ง
อืม
อืม
เอามา
กลับมา
เอาเอาไปนึกว่าหมดละ
ยัง
นี่ไม่ลองกินแซลมอนดอง
จะกินอยู่ลูก
อร่อยเนาะ
นี่ก็อร่อยหอยมันมีอยู่
หอยนี่ไม่กินหรอกหอยนี่ไม่กินหรอกมันเหนียว
มือถือป้าจันอยู่ไหน
อืมวาง
แบตหมดนะ
ไม่หมดเนี่ย วางไว้เผื่อเขาโทรมา
ครับ
ส่งของก็มาแต่สอบ
หืม
ส่งของก็มาแต่สอบอันนี้ได้มาหอดอยู่
แซลมอนอันนี้กินแซลมอนลูก
เอาให้หมามีดิ
อืมอืม ลองกินก่อน ซื้อสาหร่ายมาน้ำจ้ะ
เอา
อะไรแบบนี้
อืมเหรอ
ลูกบริการจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไป
ใส่กระ
แซลมอนจ้ะ
ใส่กระเทียมโทนเข้าไป
แซลมอน อ่า ห่อซีอิ๊ว
แซลมอนดอง
ใส่กระเทียมดองด้วยเย่บอก แซ่บๆน้ำกันจ้ะ
อร่อย อร่อย
อืม อืม
เข้ากันเข้ากัน
สุดยอด อร่อยมาก
เอาเยอะไป
อืม
เอาอยู่ไหม
อร่อย อร่อยเลย ชลบุรี <laughs> ใครอยากกินมาชลบุรีแล้วจ้ะ <laughs> อืม หวานจ่วยๆอาจจะบ่ลองหอยจะปลัดดิ
เอามาตัวหนึ่ง
เอา
เอาตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันสุกนะ
ไงเอาตัวนี้หอยนี่จับ เสียดายน้ำอุ้ย น้ำลายแตก เสียดายน้ำหอย เหี่ยเบิด โอ้ย ตัวนี้เหลือหน่อยนึง <laughs> โอ้ยอยากลืมหมูเสียดายค่ะกระเบื้อง เดี๋ยวหน่อยนึง
มันจะมีไข่มุกไหม
แซ่บ
ถ้าเปิดเจอไข่มุกอ่ะ
สุดยอดเลยลูก อืม ตัวนี้กับตัวบักใหญ่อะเจอไข่มุกไหมคะ ลูกชายบอกให้ได้เจอไข่มุกเนี่ยก็โชคดีไงลูก <laughs> อืม ต้องให้มันเหลือน้ำได้หลายหน่อยจะนกให้แซ่บ อืม อืม พอแล้วพี่จัน อืม น้ำมันออกเบิด
มันไม่มันมันไม่อ้า
เบิดอะนะต้องให้น้ำมันเหลืออยู่ในหั่นนะแซ่บ
มันไม่อ้าปากแล้ว
อืมอืมอ่ะ
ๆมันมันสุกแล้วลูก
อืมเพียบแล้ว
อย่าเจอให้ให้น้ำมันเหี่ยไหม
อืมเนี่ยเส้นถ้วยกันตัวนี้ถ้วยได้ตัว
เออสดที่ถ้วยเจ้า <laughs>
แล้วยังอยากแกะแล้วอยากลองแกะ
ร้อนนะลูกนะร้อน
มันร้อนอยู่ มันร้อน
ก็ใช้นั่นแกะไง
อ่ะอ่ะแกะให้ป้าจันหน่อย
ต้องให้มันเหลือน้ำไหมจ้ะ
เอาส้อมจับข้างนึงอะเอาเอาเอาตะเกียบจับข้างนึงก็ได้
ให้มันเหลือน้ำอยู่ข้างใน ตัวนี้ดีอยู่เหลือน้ำอยู่ข้างในเต็มอยู่ เออ
โอ้ยน้ำยุ่มมาก
น้ำฉ่ำมาก
น้ำของพระจันทร์นี่
เอา
มันเป็นน้ำทะเลอ่ะ
อย่าเหี่ยเด้อน้ำ
ป้าจันกินในถ้วยก็ได้น้ำมันอะ
โอ้ย นี่จ้ะ น้ำเหลือบักหลายนี่ดิ เออ
อาจารย์ ไม่ได้
กินยากใส่เวลาในจักหน่อยได้อจ้ะเด้อ พี่จันเตะแตะแตะหน้าจอให้แล้วแตะซื่อๆ หน้าจอกระดับดีๆ โอ้ย อืมจังสี่เลยนะจ๊ะเด้อ
อาจารย์
น้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไป
ไอ้นี่คือเอ็นหอยใช่ไหม
พอละ โอ้ย
แซ่บ ลองมือเลยจ้ะเด้อ กินสุกจักหน่อยเนาะ แล้วแล้วตีบ่ให้กินดิบปานใดเด้อจ้ะเด้อกุ้งกึ่งก็บ่ให้กินดิบ หอยนางรมเอามาย่าง เห็นเพิ่นกินแหมแต่แซ่บ ก็เลยลองเด้อจ้ะเด้อ
อันนี้คือดิบเหรอ
ถ้าเขาอ่ะอ่าสุกแล้วลูกบ่มีย่างแล้ว ถ้าเขาเห็นหยังเป็นตาแซ่บกินโลด
โอ้ย
เป็นไรพี่จัน
เด้อจ้ะเด้อ
สำลัก
ลองลองเอง
น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
เห็นแต่พูนเพิ่นกินเขาก็ต้องลองเองนำเด้อจ้ะเด้อเนาะ มาแซ่บๆนำกันจ้ะ อืม
เอามันก็เหลือน้อยๆสุกหลายไม่เหลือน้อยๆอะไร
ใช่ไหม
หวานจ่วยๆจ้ะ
หมดแล้วหอยนางรม
อืม อืมแซ่บกว่าหมู่นี่อันนี้ สิมีรส
พี่จันซดน้ำหน่อย
หอม หอมของหอยนางรม
มันร้อนอยู่
หอมหวาน
ไม่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
พอแล้ว
ป้าจันใส่ไม่เยอะ
ซดน้ำในนั้นน่ะ เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่แล้วคนๆมันเค็มอ่ะเอาให้มามีดิมามีชอบ
น้ำมันเค็ม
เอามีนี่นะเจ๊ว่าให้รักเอง
เอาไม่ได้กิน
เห็นว่ามักกันเลย
เอาละ ที่วินบอกว่าที่วินว่าให้หน่อยที่แบบมีชอบที่วินมา
อืม จำได้อยู่จ้ะ ที่หลังไปจะเปรียวตัวยาวๆแบบนี้ รัตตี้เคยกินแซ่บ เดี๋ยวสิไปอ่านว่ามันคือหอยอีหยัง
ก็หอยแมงภู่ไง
หอยนางรมลูกแต่แต่แต่
ทำไมเขาเขาไม่เขาไม่เขาไม่ออกมาโชว์
เอ้ยหอยนางรม
หอยนางรมแต่ว่ามันมีอะไรนะ มันมีแบบหลายสายพันธุ์นะลูก
เขาไม่ออกมาโชว์ไงเขาไว้ในข้างใน
เขาไอ้ล้างตู้
แล้วมีไม่อ่านป้ายอ่ะ เขาเขียนอยู่นะ
มันสามชนิดไงลูกไม่ลืม
ก็เขาแยกถุงอยู่นะ
อืม
เฮ้ย
อืมอืมส่งของส่ง
ใช่เหรอ
ไม่รู้ น่าจะใช่เขาส่งประมาณนี้
เห็นไหม
บ้านนนท์อยู่
อืม ตัวนี้เหลือน้ำหน่อยๆโอ้ย คลิปโดนๆนะจ๊ะขอโทษขออภัย
ตรงบ้านนนท์
กินสิกินหน่วยสุดท้ายแล้วจ้ะ พี่จัน
อืม
พี่จัน
ไม่เขาอัดมันอัดคลิปอยู่วันเนี้ย
ฮะ เอียง
รู้แล้วลูก
เดี๋ยว
อืม ขอกินหน่วยสุดท้ายได้จ้ะเด้อ โดนคักแล้ว
มีของให้เขา น่าจะเป็น
อืม
ทำเสียงอะไร
แล้ว อยากกินหอนๆ จะกึบก่อนนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้รัตตี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยจ้า บ๊ายบายแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า กินต่อค่ะ